ส่องราชวงศ์ทั่วโลกใครทำงานกันแบบคนปกติบ้าง ก่อนหน้านี้มันมีข่าวข่าวหนึ่งที่เจ้าชายแฮร์รี่หลังจากที่ออกจากราชวงศ์อังกฤษไปแล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็ต้องมีการหางานทำเป็นของตัวเอง ไปเริ่มต้นอาชีพใหม่เป็น Chief Impact Officer หรือว่าตำแหน่งผู้บริหารในบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Better Up โดยที่ตำแหน่งนี้ของเจ้าชายแฮร์รี่ก็จะทำหน้าที่สร้างความตระหนักให้เห็นความสำคัญถึงการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำโครงการการกุศล ซึ่งเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยมีความถนัดอยู่แล้ว นอกจากนี้เจ้าชายแฮร์รี่ก็ได้มีการเซ็นสัญญากับ Spotify เพื่อทำพอดแคสต์ กับเซ็นสัญญากับ Netflix ในการทำเนื้อหาคอนเทนต์ร่วมกับเมแกน มาร์เคิลเนี่ยแหละ ลงใน Netflix เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นงานที่เจ้าชายแฮร์รี่ทำหลังจากที่ออกจากราชวงศ์อังกฤษไป คำถามคือโอเค เจ้าชายแฮร์รี่เราเห็นภาพแล้วว่าเขาออกจากราชวงศ์อังกฤษไปแล้ว แล้วคนอื่นๆที่ยังมีความเป็นสมาชิกราชวงศ์อยู่ เขาทำอาชีพอะไรกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดู คนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเจ้าหญิงเบียทริส คนนี้ยังเป็นสมาชิกในราชวงศ์อังกฤษอยู่ แต่ทำงานจริงจังแบบคนทั่วไปนั่นแหละ เขาจบการศึกษาจาก University of London ทางด้านประวัติศาสตร์ ถามว่าทำงานจริงจังมากแค่ไหน ก็จริงจังขนาดที่ว่ามีโปรไฟล์ของตัวเองอยู่ในเว็บไซต์ LinkedIn ซึ่งบอกประวัติการทำงานว่าเคยทำงานที่ Sony Picture Entertainment ในตำแหน่งนักวิเคราะห์ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมาทำงานเป็นผู้บริหารในบริษัทผลิตซอฟต์แวร์แห่งหนึ่ง โดยที่มีหน้าที่เรื่องของการวางกลยุทธ์แล้วก็การรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า แล้วถามว่าเจ้าหญิงทำไมถึงมีความอยากทำงานแบบคนปกติ ก็ต้องพากลับไปดูว่าพ่อเขาคือใคร พ่อเขาก็คือเจ้าชายแอนดรู ซึ่งเจ้าชายแอนดรูเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ บอกว่าอยากให้ลูกสาวมีความเป็น young working woman อ่ะผู้หญิงยุคสมัยใหม่ที่ทำงานพร้อมๆ กับการเป็นสมาชิกราชวงศ์ไปด้วยได้ แล้วเขาก็รู้สึกดีใจภูมิใจนะที่ลูกสาวได้วางเส้นทางทางอาชีพของตัวเองไว้ พูดถึงพี่แล้วก็ต้องพูดถึงน้อง ก็คือเจ้าหญิงยูเชนี ซึ่งเป็นน้องของเจ้าหญิงเบียทริสก็ทำงานเป็น young working woman เช่นเดียวกัน คนนี้จบการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ศิลป์จากมหาวิทยาลัย Newcastle University ซึ่งพอหลังจากเรียนจบแล้วเขาก็ย้ายไปทำงานที่ Auction House ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาทำงานที่หอศิลป์ในประเทศอังกฤษ โดยที่ตำแหน่งของเขาเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเรื่องของงานศิลปะ ดูแลการจัดอีเวนต์ ดูโปรเจกต์พิเศษ แล้วก็ดูแลศิลปินที่เอาศิลปะเข้ามาแสดงภายในหอศิลป์ของเขา ทีนี้ข้ามฝั่งจากราชวงศ์อังกฤษไปอยู่ที่ราชวงศ์เนเธอร์แลนด์บ้าง BBC เคยยกให้ราชวงศ์เนเธอร์แลนด์เนี่ยประสบความสำเร็จในฐานะราชวงศ์ที่สมาชิกระดับสูงสามารถทำงานแบบคนปกติได้ ถามว่าประสบความสำเร็จยังไงก็ต้องไปดูที่ 2 คนนี้ก็คือเจ้าชายคอนสแตนตินกับเจ้าหญิงลอเรนทีน 2 คนนี้เป็นสามีภรรยากัน ทั้ง 2 คนทำงานแบบจริงจังเลยที่สำนักงานวิจัยนโยบายระดับโลก อันนี้เป็นงานแบบ full time ส่วนงานเสริมก็มีเหมือนกันอารมณ์แบบงานพาร์ทไทม์เนาะก็ทำงานในกระทรวงการต่างประเทศของเนเธอร์แลนด์ แต่โอเค ถ้าจะพูดว่าสมาชิกราชวงศ์ระดับสูงเขาทำงานกันแบบจริงจัง ก็ต้องยกตัวอย่างเป็น king ของเนเธอร์แลนด์เนาะก็คือ KingWillemAlexander ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาทำงานเป็นนักบินพาณิชย์แบบจริงจังเลยนะ ให้กับสายการบิน KLM ซึ่งตัว KingWillemAlexander เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเอ้ยจริงๆ การขับเครื่องบินมันอาจจะไม่ใช่อาชีพที่จริงจังหรอกมันเหมือนกับงานอดิเรกที่ดูซีเรียสมากกว่า ซึ่งถ้าเราลองเอา ชื่อของท่านเนี่ยไป search ดูก็จะพบว่ามีรูปที่กำลังขับเครื่องบินกับสายการบิน KLM เนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ถามว่าสมาชิกราชวงศ์สามารถทำอาชีพอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีกฎหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ มันก็มีกฎเหมือนกันบางอย่าง เช่น ถ้าสมมติว่าโอเค คุณตัดสินใจที่จะออกไปทำงานประจำของคุณแล้ว คุณก็จะไม่ได้รับเงินรายปีที่ทางวังส่งมาให้คุณอีกต่อไป รวมถึงจะต้องมีการคุยกับทางวังอยู่เสมอว่าช่วงนี้มีแผนทำอะไรกับอาชีพของคุณบ้าง ก็คงไม่สามารถที่จะไปทำงานสุ่ม4สุ่ม5ได้เนาะ รวมถึงบางทีถ้าสมมติว่าราชวงศ์ต้องการเรียกคุณกลับมาใช้งานทำงานในพิธีอะไรบางอย่าง ก็โอเค คุณต้องว่างสำหรับราชวงศ์เสมอเช่นเดียวกันขอข้ามไปที่ราชวงศ์สวีเดนเขามีเจ้าหญิงที่ชื่อว่าเจ้าหญิงมาเดลีนที่แต่งงานกับสามัญชนชื่อว่าคริสโตเฟอร์โอนิลแต่ตัวคริสโตเฟอร์โอนิลเนี่ยขอไม่รับตำแหน่งภายในราชวงศ์สวีเดนทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยกษัตริย์สวีเดนก็เคยเสนอว่าโอเคคุณสามารถรับตำแหน่งเป็นสมาชิกในราชวงศ์ได้เหมือนกันด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังอยากทำงานด้าน finance ของเขาต่อไปแล้วก็ยังอยากหาเงินหาอาชีพของตัวเองทำอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ทำงานกับราชวงศ์เลยนะเพราะว่าตามสื่อต่างๆเราก็ยังเห็นภาพของคริสโตเฟอร์โอนิลเนี่ยไปออกทีวีหรือว่าออกสื่อร่วมกับสมาชิกราชวงศ์คนอื่นๆอยู่ ส่วนลูกๆของทั้งสองคนก็คาดว่าจะต้องออกมาประกอบอาชีพแบบเดียวกับคนธรรมดา เพราะว่า king ของสวีเดนเนี่ยเพิ่งจะประกาศปลดหลานๆ5คนออกจากสมาชิกของราชวงศ์อยากที่จะลดขนาดของราชวงศ์ให้มันมีความเล็กลงมาราชวงศ์สุดท้ายที่จะพาไปดูก็คือราชวงศ์เดนมาร์กที่ประเทศเดนมาร์กก็มีเจ้าชายโจวาคีมซึ่งเป็นลูกชายของ queen เดนมาร์กเลยคนนี้เนี่ยสนใจเรื่องของการทำการเกษตรตั้งแต่เด็กสุดท้ายพอไปเรียนก็เลยเลือกเรียนในเรื่องเศรษฐศาสตร์การเกษตรแต่ปรากฏว่าพอออกมาทำงานดันกลายเป็นทหารแต่ก็ไม่ได้ทิ้งความชอบเรื่องการเกษตรของตัวเองกลับไปเปิดฟาร์มเป็นของตัวเองแต่โอเคที่เราจะพูดถึงอยากจะเน้นก็คือลูกชายของเจ้าชายโจวาคีมนี่แหละซึ่งมีชื่อว่าเจ้าชายนิโคไลคนนี้หน้าตาดีทำงานเป็นนายแบบเซ็นสัญญากับเอเจนซี่แห่งหนึ่งตั้งแต่ปี 2018 เดี๋ยวจะแจก IG เขาไว้ให้ดูนะจ๊ะซึ่งเขาเนี่ยประกอบอาชีพเป็นนายแบบอย่างจริงจังเลยนะเราด้วยความที่หน้าตาดีนั่นแหละก็เลยเข้าตากรรมการได้เดินแบบให้กับแบรนด์ดังอย่างคริสเตียนดีออร์อยู่บ่อยครั้งซึ่งเจ้าชายโจวาคีมผู้เป็นพ่อของเจ้าชายนิโคไลเนี่ยก็เคยพูดถึงด้วยว่าจะไม่บังคับให้ลูกชายทำในสิ่งต่างๆแต่อยากให้ลูกชายทำในสิ่งที่เขาได้วางแผนเอาไว้แล้วที่เล่ามาทั้งหมดเราก็ได้ไขข้อสงสัยเนาะว่าอย่างเจ้าชายแฮร์รี่ลาออกไปก็ไปทำงานเป็นผู้บริหารบริษัทสตาร์ทอัพด้านการ coaching พัฒนาตัวเองแล้วเราก็ได้เห็นภาพด้วยว่าสมาชิกราชวงศ์อื่นๆทั่วโลกเขาก็มีการประกอบอาชีพเช่นเดียวกัน